เต้นเต้นรลายเพราะว่าเออได้หนังย่นหนังย่นครั้งแรกในชีวิตเนาะเต้นเต้นเต้นฟาสติตามไม่เลิกั้แทังแรกในแอปพลิคลมหาิะน้ยิ่งรดอนวันละสองคืนพราว่าชีวิตไฟน้่งก็โรแันหนังย่นฟาสติตตามาไมนเล้อ เราเสิร์ฟเอาเสิร์รูปจักรวรรดิแลเราก็เลยมานั่งกินข้านที่ให้นั่งทานย่นมากนอกพี่น้องเนาะแล้วก็เลยมาไหนกินกาแฟอาาอันนี้แหละ,ะชิมกาแฟบาเบอร์โบเคยกินหลังจากที่เฮากินกาแฟเนาะมีเป็นแล้วเนี่ยมีมันกาแฟมันบ่แซบดอกพี่น้องเพราะว่าลากินบ่เป็น เอาตรงๆเลยแล้วก็เลยสั่งน้ำเขียวๆนี่คือ,อยังบบฮูแม่ราวแซ่บบอาม่าแต่อเมริกาแต่บอกคนมาหนังกินีคือคนธรรมดาไม่ได้พิเศษอะไรเนาะพี่น้องกนมากินหน่อยนะแซบแซบไปเลยคือน้ำยังน้ำไปบ๊อบบอกนี่น้ำมองนอน น้ำไม่บวบบอกเลยนะหมืองน้อนมันกลิ่นมันเนี่ยหลอดแต่ชีเขียวคือกันแซบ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 ,ซบ,ซบนันคือเจ้าของฮันอันนี้คือบรรยากาศในฮันเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศในฮันในการนั่งทาง <c oughs> ย่น <c oughs> เรือเอริอรนชาตันก็คือเครื่องบินเฮากับตูนเต้นนอนก็มีรับกิมเชาก็มีได้ส่องมื้อพี่น้องเพราะว่าสิได้ขี่ยนเกือบหน้าเราเคยขี่ยนได้ขี่แต่อันยังก็ลังค้วย,ยกับรถไทยนาแล้วก็รถเนาะอันนี้ก็บรรยากาศแซ่บๆซบ่พี่น้อง ไปติดตามตอนต่อไปมาเฮาสิบไปทางใดแน่นะขอบใจสบายดี